วัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาล2นะคะ ของโรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในสาระการเรียนรู้ที่7นะคะ หนาวกายใจอุ่นค่ะคุณครูต๊อดวันนี้เราเรียนถึงเรื่องที่เท่าไหร่แล้ว
อ่า วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้ในเรื่องที่ 4 การปฏิบัติตนในฤดูหนาวนะคะ
ในฤดู เราไปดูดีกว่าค่ะ เราปฏิบัติตนอย่างไรนะคะหนึ่งนะคะ เราต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยการออกกำลังกายค่ะ แล้วก็รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ ดื่มเครื่องดื่มที่สามารถให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายได้นะคะ2นะคะ เตรียมเครื่องนุ่งห่มกันหนาวให้พร้อมนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดเสื้อผ้าหรือผ้าห่มโดยเฉพาะเสื้อผ้ามือสองนะคะ ต้องฆ่าเชื้อก่อนที่จะใส่นะคะ เพื่อป้องกันโรคผิวหนังนะคะ3นะคะ งดดื่มสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดในช่วงภาวะอากาศหนาวนะคะ เนื่องจากเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ เป็นปัจจัยเสริมที่สำคัญให้เสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้นะคะ
4นะคะ ระมัดระวังและสังเกตอาการผู้ป่วยที่กินยาบางชนิดนะคะ อย่างเช่น ยากล่อมประสาท ยารักษาอาการชักนะคะ ต่อไป 5 ในช่วงอากาศหนาวอาจทำให้เกิดโรค ติดเชื้อได้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะโรคไข้หวัดใหญ่ ขอให้ยึดหลักนะคะ ปิด ล้าง เลี่ยง หยุด ปิดคือปิดปากนะคะ ปิดจมูกเมื่อไอจาม หากผู้ป่วยได้รับไข้หวัดใหญ่ควรใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ล้างคือล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่นะคะ เลี่ยงคือเลี่ยงอาการคลุกคลีนะคะ ใกล้ชิดกับผู้ป่วย หยุดคือเมื่อป่วยหยุดเมื่อป่วยควรหยุดเรียน หยุดงาน หยุดกิจกรรมในสถานที่แออัดนะคะ ต่อไป
หมั่นดูแลรักษา
หมั่นดูแลรักษานะคะโดยขอให้ยึดหลักนะคะกินร้อนช้อนกลางล้างมือเหมือนที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้นะคะเอาต่อไป6นะคะมันดูแลรักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอนะคะและอาศัยอยู่ในที่อบอุ่นสามารถป้องกันลมหนาวได้อย่างเหมาะสมค่ะ
ร่างกาย ค่ะเรามาดูการปฏิบัติตนในฤดูหนาวนะคะ เราก็ควรออกกำลังกายนะคะ เพื่อสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกาย แล้วก็หาเสื้อผ้านะคะ ที่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายได้นะคะ จะทำให้ร่างกายเราอะค่ะ ไม่หนาวเกินไปนะคะ สร้างความอบอุ่นให้ร่างกายเพื่อรับ อากาศในฤดูหนาวได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู งานกิจกรรมกันค่ะวันนี้ เราจะทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
กิจกรรมของเรานะคะได้แก่การป้องกันอากาศหนาวด้วยวิธีใด
ค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ อ่านข้อความนะคะจุดประสงค์คือบอกวิธีทำให้ร่างกายอบอุ่นแล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อมือเล็กแล้วก็การประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะคะประสบการณ์สำคัญนะคะก็คือการรักษาดูแลสุขภาพอนามัยส่วนตนนะคะเด็กๆดูสิคะเขาบอกว่าให้เด็กอ่านข้อความตามครูและลากเส้นโยงข้อความกับภาพให้สัมพันธ์กันนะคะเด็กๆดูสิคะมี4ภาพ3ภาพด้วยกันนะคะมีคำว่าวิ่งให้ร่างกายอบอุ่นนอนห่มผ้าให้อบอุ่น สวมเสื้อผ้าให้อบอุ่นนะคะให้เด็กๆค่ะลากนะคะ คำให้ตรงกับภาพให้สัมพันธ์กันนะคะคุณครูยกตัวอย่างให้ดูค่ะภาพแรกก็คือวิ่งให้ร่างกายอบอุ่นนะคะเด็กๆก็ลากข้อความไปหาเด็กๆที่กำลังวิ่งนะคะ ให้ภาพกับ ข้อความค่ะสัมพันธ์กันนะคะจะมาดูภาพที่สองค่ะอ่านคำที่สองอ่านว่าไงคะครูจอร์จ
นอนห่มผ้าให้อบอุ่น
มันตรงกับภาพไหนคะดูกับภาพที่เด็กกำลังนอนให้เด็กๆลากไปหาภาพเด็กที่กำลังนอนเลยค่ะสุดท้ายค่ะ
สวมเสื้อผ้าให้อบอุ่น
สวม เราก็ลากไปหาเด็กที่กำลังสวมเสื้อผ้าอย่างมิดชิดนะคะในที่ป้องกันอากาศหนาวนะคะก็เป็นอันเสร็จรายงานกิจกรรมนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อในวิชาภาษาไทยกันค่ะวันนี้
วิชาภาษาไทย
ก็มีเขียนพยัญชนะแล้วก็สระอะไรบ้างคะมีสระ6สระตัวด้วยกันค่ะอย่างเช่นได้แก่สระโอสระอสระอัมสระไอสระไอแล้วก็สระเอานะคะคุณครูจอร์จ
สระตัวแรกนะคะที่เด็กๆจะเรียนรู้ก็คือสระโอนะคะสระโอ
เรามีพยัญชนะตัวต่อเต่า
เรามีพยัญชนะตัวตอเต่าก็ได้แก่ตอโอโต ต่อไปกอไก่นะคะกอโอโก ต่อไปปอปลาปอโอโป
สระต่อไปนะคะสระอนะคะเรามีพยัญชนะ ตัวงองูมาสะกดนะคะเราอ่านว่างอออกเงาะนะคะสองนะคะเรามีพยัญชนะพอพานมาสะกดค่ะอ่านว่าพอออกเพาะค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นสระอำนะคะพยัญชนะที่มาสะกดได้ก็ได้แก่ตัวดอเด็กนะคะดออำดำต่อไปตัวทอทหารนะคะทออำทำต่อไปตัวนอหนูนออำนำค่ะ
ต่อไปนะคะก็เป็นสระไอไม้มาลายค่ะ
ไม่ม้วน
ไม้ม้วนค่ะขอโทษค่ะสระไอไม้ม้วนนะคะเรามีตัวพยัญชนะมาสะกดก็คือตัวจอจานค่ะจอไอใจ สอเสือค่ะตัวต่อไปตัวสอเสือมาสะกดนะคะสอไอใสนะคะ พยัญชนะตัวต่อไปค่ะก็คือนอหนูค่ะนอไอในค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นสระไอไม้มลายนะคะ ตัวพยัญชนะมาสะกดก็ได้แก่ตัวปอปลาค่ะปอไอไป พยัญชนะต่อไปก็คือตัวฝอฝานะคะฝอไอไฝ พยัญชนะตัวต่อไปก็คือหอหีบนะคะหอไอไหค่ะ
สระสุดท้ายนะคะก็คือสระเอานะคะพยัญชนะที่เอามาสะกดก็คือตัวตอเต่าค่ะอ่านว่าทอเอาเตานะคะพยัญชนะตัวต่อไปก็คือทอทหารค่ะทอเอาเทาค่ะแล้วก็พยัญชนะต่อไปก็คือตัวรอเรือนะคะรอเอาเรานะคะนี่ก็เป็นพยัญชนะสระทั้ง6ตัวแล้วก็พยัญชนะที่นำมาสะกดสระทั้ง6ตัวนะคะคุณครูก็อ่านให้เด็กๆได้ฟังแล้วนะคะเด็กๆเขียนตามรอยเส้นประตามให้ถูกต้องแล้วก็อ่านตามคุณครูที่คุณครูอ่านให้ฟังนะคะ
ได้เลยค่ะ
อ่านเพื่อทบทวนนะคะให้เด็กๆได้จดจำพยัญชนะแล้วก็สระไปในตัวใช่ไหมคะคุณครูจอร์จ
ใช่ค่ะ อ่านไปด้วยเขียนไปด้วย
ใช่ค่ะวันนี้นะคะคุณครูเพและคุณครูจอร์จนะคะก็ขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้ค่ะเราเจอกันใหม่ในสาระการเรียนรู้ถัดไปนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่าสาระการเรียนรู้ถัดไปคือสาระอะไรนะคะวันนี้นะคะให้เด็กๆไปทำการบ้านให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมส่งคุณครูในกลุ่มไลน์นะคะ
ค่ะ
คุณครูเพและคุณครูจอร์จก็ขอลาไปก่อนนะคะวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ